คุณเคยได้ยินใช่ไหมครับว่ามนุษย์เรานั้นมีพลังออร่า มีแสงออร่ารอบตัวเรา คุณรู้ไหมครับว่ามันทรงพลังมากกว่าที่คุณคิด และที่สำคัญคนในปัจจุบันเริ่มทำลายแสงออร่าของตัวเอง คลิปนี้คุณโชคดีมาก เราจะมาฝึกการซ่อมแซมพลังแสงออร่าของคุณกันครับ ก่อนจะพูดคุยเรื่องแสงออร่านะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าหลายคนถามเรื่อง wallpaper สายพลังงานนะครับ ทุกคนไปดูที่ใต้รูปโปรไฟล์ได้นะครับ ก็สามารถรับได้เลยครับ ส่วนใครจะร่วมทำบุญหรือสร้างกุศลกับผมสิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยครับ หลายคนอาจจะเคยรู้จักคำว่าแสงออร่าไปแล้วนะครับ คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีแสงออร่านะครับเขาศึกษามาหลายศตวรรษแล้วนะครับ เรื่องของพลังแสงออร่าเนี่ย แสงออร่าจริงๆมันคือเป็นสนามแม่เหล็กนะเขาเรียกว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้าชีวภาพนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยเขามีการพิสูจน์เขาเขาดูกันแล้วว่าโอ้โหจริงๆร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมันเรืองแสงนะ มันมีแสงเรืองรองอยู่ตลอดเวลาเลย และแสงพวกนี้มันเกิดขึ้นจากการฉายทางอารมณ์ของคุณ คืออารมณ์เกิดแบบไหน มันจะฉายแสงออร่าคุณเนี่ยเป็นแบบนั้น ทีนี้เจ้าแสงออร่าเนี่ยเวลาคุณไปไหน ถ้าเกิดว่ามันเต็มไปด้วยความสุขนะฮะ ความมั่นใจ ความสงบ แสงพวกนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยพบโอกาสใหม่ๆ พบคนดีๆ พบสิ่งดีๆ พบพบความบังเอิญที่ยอดเยี่ยม เข้ามาในชีวิตคุณ มันจะดึงดูดเข้ามาหาคุณเอง แต่ในแสงออร่าปัจจุบันเนี่ยผู้คนมันก็เปลี่ยนไปเนาะ เราอยู่ในสภาพแวดล้อมในสภาพสังคมที่แย่กับผู้คนที่แย่ เหตุการณ์ที่แย่ๆ และฝ่ายมืดเองก็พยายามที่จะครอบคลุมเราครอบงำเรา ให้เกิดความกลัวอยู่ตลอดเวลา แสงออร่าก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้เปรียบเทียบกับลูกโป่งเลยครับ ลูกโป่งที่ปล่อยไว้มันก็แฟบแฟบแฟบใช่ไหมฮะเหมือนกัน แสงออร่าก็สามารถที่จะมีรูรั่วได้เหมือนกัน แล้วรูรั่วนี้ก็เกิดจากอารมณ์ของคนที่เป็นเจ้าของนั่นเองอย่างเราเนี่ย ถ้าเรามีอารมณ์โกรธมาก อารมณ์กังวลมาก ความเครียดมาก แสงออร่าเริ่มที่จะมีรอยรั่ว พอคุณเริ่มคุณมีรอยรั่วคุณจะมี energy ไม่พอละ คุณสังเกตไหมครับเวลาคุณไปเจอเรื่องราวอะไรกลับมา คุณอยากจะนอน คุณลุกไม่ได้ คุณไม่อยากเดินไปไหน คุณไม่อยากทำอะไร เพราะคุณหมด energy เพราะที่หมด energy คือออร่าของคุณมันรั่วนะครับ คุณอาจจะไปเจอภาวะแย่ๆในที่ทำงาน ภาวะแย่ๆกับผู้คนมากมายกลับมาคุณรู้สึกแย่มากๆเลย energy ก็หายไป นี่คือผลลัพธ์ของออร่าของคุณนั่นเองนะครับงั้นเราจะต่อเติมออร่าได้อย่างไร เราจะแต่งเติมออร่าได้อย่างไรนะครับ ออร่าเนี่ยมันสามารถที่จะอุดรูรั่วได้นะครับ ด้วยการสร้างอารมณ์ของเราเอง วันนี้นะครับเขาเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอารถยนต์ไปจอดใต้ต้นไม้ แล้วพอเรามันมีนกแล้วก็อึใส่รถคุณหยดเดียว หยดเดียวแล้วถ้าเกิดคุณไม่ทำความสะอาดเลยนะครับ มันจะกลายเป็นสนิม แล้วรถคุณก็จะมีปัญหาทันทีก็เหมือนกัน วันนี้ออร่าเองเนี่ย ถ้าคุณไม่เคลียร์ออร่าให้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ วันหนึ่งมันจะกลายเป็นออร่าที่ผุพังและกลายเป็นคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีพลังเลย จะไม่มี energy ใดๆ คุณจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จ โอกาสใหม่ๆก็ไม่เข้ามาในชีวิต ผู้คนดีๆก็ไม่เข้ามาในชีวิต โอกาสดีๆก็จะไม่เข้ามาในชีวิตเลย นี่คือความสำคัญของพลังงานออร่า เพราะมันคือแม่เหล็กไฟฟ้าชีวภาพนั่นเอง วันนี้ถ้าเกิดอยู่อยากซ่อมแซมคุณแค่ปรับอารมณ์ของคุณนะใช้พลังงานบวกภายในของคุณให้เต็มที่ ใช้พลังความสงบความสุขนะฮะ และเพิ่มพลังให้กับออร่าของคุณ และมันจะฉายออกมาเป็นรังสีรอบตัวคุณ ว่าคุณมีออร่ามากน้อยแค่ไหน และวันนั้นนะครับคุณจะกลายเป็นคนที่มีออร่าสมบูรณ์ ใช้สติทุกๆวินาทีครับ เพื่อทำให้ออร่าของเราไม่มีรูรั่วครับ